สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกม Clash Royale ครับ โดยที่ว่าวันนี้ครับจะเอา deck ของ Arena 1 มาให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ คู่นี้น่าสนใจตรงที่ว่าทั้งสองคนครับ มี epic แค่คนละใบเดียว คุณชากี้ครับมี epic คือ Baby Dragon ตัวเดียว ส่วนคุณ เปเน่เอเล็กโตนะครับมี epic คือ Skeleton Army ใบเดียว มาดูนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปแล้วเดี๋ยวอธิบายทำไมเขาถึงลงอย่างนั้นให้ดูนะครับ เริ่มเลยครับผม เกมเริ่มแล้วครับ ตอนนี้ ทั้งสองฝั่งเราดูท่าทีครับ เกมนี้แรกๆเนี่ยครับอย่าเพิ่งรีบลงรอน้ำเต็มก่อนแล้วค่อยลงนะฮะ อ้าวลง Giant แรกกันทั้งคู่เลยฮะ Giant ค่อนข้างแพ้ทาง Skeleton Army นะครับ แต่การมีมังกร support ของทางฝั่งชากี้สีฟ้าด้านล่างครับทำให้ ก็ช่วยไม่ทันอยู่ดีครับผมเพราะว่ามันเวล6ครับ แล้วตอนนี้ครับ ทั้งส่วนของ สีแดงครับ ไอ Giant ตีป้อมนะฮะตอนนี้มังกรสีฟ้าตีป้อมสีแดงเช่นกันแลกกันไปนะ และมีส่วนของ Bomber ครับมาดันไว้จากด้านล่างนะฮะ ตอนนี้เรียกว่าปิมๆนะครับ สีฟ้า ใช้ส่วนของ Bomber กับ Archer ครับต้าน Knight ไหวเหรอครับ Knight เก็บไปหนึ่งเก็บ Archer ไปหนึ่งเก็บ Archer อีกตัวยังไม่ได้ครับผม และ Knight ก็วิ่งเข้าไปแล้วครับ ป้อมบนของทางฝั่งสีแดงครับ เหลือ 500 กว่ามี Giant เข้ามา Skeleton Army แน่นอนครับ เวล6ครับเฮ้ยทำไมมันเวลเยอะจัง Giant สลายหายไปในพริบตาผม Skeleton Army ในเวลแรกๆครับดีมาก เพราะว่าคนไม่ค่อยใช้ Zap กัน แล้วมีการยิง fireball พลาดครับ ป้อมโดนแล้วครับ สีฟ้าข้างโดนหนักนะครับตอนนี้ และ Giant ใหม่แล้วครับ ฝั่งซ้ายมือ ถึงป้อมซ้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับป้อมซ้ายสีฟ้าโดนไปแล้ว จากนั้นครับ ป้อมกลางกำลังจะโดนอีกรอบครับ ตอนนี้ Giant บุกมาแล้วครับ ส่งส่วนของ Musketeer มาแก้ทางไว้ แต่ไม่น่าเอาอยู่ครับ Musketeer ฆ่า Giant ช้านะฮะ แต่ Archer คุ้มกว่า เหลือ 400 ครับตอนนี้ จะมีเกมพลิกหรือเปล่านะฮะ Knight มาแล้วครับ Knight ฝั่งสีฟ้ามีป้อมใหญ่ยิง support ครับทำให้เอาชนะ Knight ฝั่งสีแดงไปได้ อีก 300 เท่านั้นครับ นี่ยิงมั่วซั่วนะเหมือนกับหมดอะไรแต่อย่างนี่ยิงธนูไปดื้อๆเลย และ Giant ลงมาครับ ขวางทางส่วนของ Knight เอาไว้ แต่ว่าทางฝั่งสีฟ้าลง Baby Dragon มา และมี Musketeer ยิงอัดไว้ครับตอนนี้ อ้าวพลาดหรือเปล่าเอ่ยทำไมปล่อยมังกร ยิง Skeleton Army อย่างนั้น มีการยิงแรกครับทางจะหงุดกันทั้งคู่นะฮะตอนนี้ อีก30วิครับ อ้าว มาแล้วครับ Giant Giant มาแล้ว ลูกไฟตกลูกนี้เหลือ20ตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า 1,600เท่านั้นครับตอนนี้พันเดียว900 700 540 370 116สีฟ้าพลิกมาชนะไม่ได้ครับ เมื่อกี้น่าเป็นความตัดสินใจที่ผิดพลาดครับที่เอา fireball ยิงมาเลยเพราะว่า damage ไม่พอ และเกมก็จบไปที่ฝั่งสี ฟ้าชนะนะครับ มาดูทีมมันอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วหลักครับตอนเวลน้อยๆเนี่ยครับ ตัวดันหลักๆเลยจะเป็นส่วนของ Giant กับ Knight นะฮะ และ support ด้วยส่วนของ Archer เนี่ยใช้กันหมดเยอะเพราะว่าการ์ดแรกๆไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันตรงที่ว่าการบุกจะใช้เป็น Giant คู่กับ มังกรครับ Baby Dragon ซึ่งเก่งทั้งคู่นะฮะ และในการต้องป้องกันตัวครับ การใช้ Skeleton Army เนี่ยช่วยได้เยอะเพราะว่าเคลียร์ตัวใหญ่ได้ดีนะครับ ก็แรกๆถ้าเกิดมี Skeleton Army ก็ใส่ไปนะครับ เพราะว่ามันกันพวกตัวใหญ่อย่าง Giant เนี่ยได้ดีมาก ส่วนใหญ่บุกมาก็ Giant กันเกือบทั้งนั้นครับ ยังไม่เจอพวกโกลง Golem อะไรพวกนี้เพราะมันเวลหลังๆเนาะโอเคและนี่คือเกม Clash Royale ของวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า paluck ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม